สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขทางโทรศัพท์ตามที่ปรากฏนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของ ขายฝากนะครับขายฝากเนี่ยก็มีกฎหมายใหม่นะครับ ออกเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2562 คุ้มครองผู้ขายฝากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับฉะนั้นในคลิปนี้ถ้าใครเป็นคนขายฝากก็ควรจะดูนะครับ ดูอะไรครับดูที่พรบคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพ.ศ. 2562 นะครับ ซึ่งในมาตรา 10 เนี่ยก็กำหนดว่า ถ้าท่านทำสัญญาขายฝากเนี่ยอย่างน้อยท่านต้องกำหนดสัญญาขายฝากให้มีเวลาไถ่อย่างน้อย 1 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปีนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยไม่ได้กำหนดนะครับว่า เวลาไถ่เป็นนานเท่าไหร่อย่าลืมนะครับว่า ในพรบนี้คุ้มครองบุคคลธรรมดาเท่านั้นและก็สำหรับที่ดินที่ใช้อยู่อาศัยนะครับและที่ดินที่เป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ ในการขายฝากเนี่ย ถือว่าเป็นคดีผู้บริโภคนะครับ ซึ่งคุ้มครองผู้ขายฝากให้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะฮะและการดำเนินคดีที่รวดเร็วกว่าคดี ธรรมดานะครับ แล้วก็ในมาตรา 12 ก็บอกว่าสิทธิ์ของผู้ขายฝากเนี่ยปกติเนี่ย การขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์มันโอนไปยังผู้ซื้อขณะทำสัญญานะครับสิทธิ์ของผู้ขายฝากถ้ามาบังคับตามกฎหมายใหม่นะครับสิทธิ์ในการครอบครองใช้สอยและถือเอาประโยชน์จากทรัพย์สินที่ขายฝากเช่นดอกผลของทรัพย์อย่างเงี้ยครับก็ตกเป็นของผู้ขายฝากนะครับถ้าเป็นกฎหมายเก่าก็คือจะต้องตกเป็นของผู้ซื้อฝากนะครับ ดอกผลในที่ดินเช่นในเรื่องของ พืชผลเกษตรกรหรือเช่นปลูกมะพร้าวไปก็มีดอกผลเป็นลูกมะพร้าวอย่างนี้นะครับก็เป็นของ เดิมเนี่ยมันเป็นของผู้ซื้อฝากเพราะกรรมสิทธิ์โอนนะครับแต่กฎหมายใหม่ก็คือตกเป็นของผู้ขายฝากนะครับ และหากมีบุคคลอื่นใช้ประโยชน์เช่นผู้ขายฝากเนี่ย เอาที่ดินเนี่ยไปให้บุคคลอื่นเช่านะครับและนำมาขายฝากถือว่าบุคคลที่ใช้ประโยชน์ในที่ดินซึ่งเป็นผู้เช่าเนี่ย ก็ถือว่าได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่า ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จาก การเช่าที่ดินเนี่ยก็ได้ดอกผลของที่ดินนั้นด้วยเช่นปลูกต้นมะพร้าวก็ได้ดอกผลของมะพร้าวนะครับก็คือลูกมะพร้าวเช่นเดียวกับผู้ขายฝากนะครับส่วนผู้ซื้อฝากเนี่ยเดิมมีสิทธิ์ตามกฎหมายเก่าแต่ปัจจุบันกฎหมายใหม่ก็ไม่ให้สิทธิ์ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้ามาทำหลังสัญญานะครับในระหว่างการขายฝากตกลงให้ ผู้สัญญาเนี่ย นำทรัพย์สินไปให้บุคคลอื่นเช่าเนี่ยถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้เนี่ย ผู้ขายฝากมีสิทธิ์ให้บุคคลอื่นเช่าได้นะครับในระหว่างการทำสัญญาขายฝากหลังการทำสัญญาขายฝากแต่ผลประโยชน์อย่างนี้ครับ ผลประโยชน์ก็จะตกเป็นของผู้ซื้อฝากนะครับอันนี้ก็จะแตกต่างกัน เมื่อกี้ผมพูดว่าก่อนทำสัญญา ก็ตกเป็นของผู้เช่าใช่ไหมครับที่เป็นเช่าที่ดินผู้ใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินแต่ถ้าหลังทำสัญญาสมมุติว่าไปหาคนเช่ามา ทรัพย์สินหรือผลดอกผลที่ตกเนี่ยก็ตกเป็นของผู้ซื้อนะครับไม่ได้ตกเป็นของคนเช่านะครับเพราะว่าไม่ได้ตกลงกันนะครับ อันนี้ก็มีข้อแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของการไถ่ทรัพย์สินนะครับ การไถ่ทรัพย์สินเนี่ย กฎหมายใหม่เนี่ยพรบคุ้มครองการทำสัญญาขายฝากสำหรับที่อยู่อาศัยและเกษตรกรรมเนี่ยพ.ศ. 2562 ก็บอกว่าถ้า กรณีที่จะครบกำหนดไถ่ทรัพย์สินเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อนะครับจะต้องแจ้งเป็นหนังสือลงทะเบียนไปรษณีย์ตอบรับไปยังผู้ขายให้ทราบนะครับกำหนดเวลาไถ่จำนวนสินไถ่ทั้งแนบสัญญาขายฝากไปด้วย เพื่อแจ้งให้กับเขาทราบว่าจะต้องไถ่กับผู้ใดและเวลาใดนะครับถ้าไม่แจ้งนะครับอันนี้เป็นกฎหมายใหม่นะครับก็กำหนดว่าแม้จะครบกำหนดเวลาไถ่ไปแล้วนะครับเช่น ไถ่ต้องทำสัญญาขายฝากภายใน1ปีต้องมาไถ่ สมมุติว่าไม่แจ้งเป็นหนังสือนะครับผู้ซื้อฝากทรัพย์สินเนี่ยเป็นนายทุนไม่แจ้งเป็นหนังสือไปยังผู้ขายฝากนะครับกฎหมายก็บอกว่าขยายกำหนดเวลาไถ่ไปอีก6เดือนนะครับนับแต่วันครบกำหนดไถ่ที่ระบุไว้ในสัญญาขายฝากนะครับ โดยไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ กฎหมายใหม่ก็บอกว่าไม่เสียดอกเบี้ยนะครับแต่ขยายไปเวลา6เดือนอันนี้ถ้าคนที่เป็นนายทุนหรือผู้ซื้อฝากเนี่ย ถ้าบังคับตามกฎหมายใหม่นี่ต้องรู้ข้อกฎหมายนี้นะครับต้องแจ้งเป็นหนังสือให้เขาทราบนะครับไม่งั้น เขามีสิทธิที่จะไม่ไถ่ภายในกำหนดเวลาสัญญาขายฝากนะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างที่สำคัญนะครับ ต่อมาในมาตรา 18 ของพรบนี้นะครับกฎหมายใหม่ก็ยังกำหนดอีกครับว่าในเรื่องของการวางทรัพย์เนี่ยสามารถวางทรัพย์ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดและที่ดินสาขาได้แล้วด้วยนะครับอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นถ้าผู้ซื้อฝากซึ่งเป็นนายทุนเนี่ย ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่มีคนมายอมรับเงินจะครบกำหนดเวลาไถ่ไปไหนก็ไม่รู้ไปต่างจังหวัดไม่ยอมรับเงินค่าที่ดินขายฝากจากผู้ขายฝากที่ดินเนี่ย กฎหมายก็บอกว่า ให้ถือว่าสำนักงานที่ดินเป็นสำนักงานวางทรัพย์นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยกฎหมายไม่ได้รองรับตรงนี้นะครับเพราะว่า กฎหมายของเราเนี่ยเป็นกฎหมายเก่านะครับเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายใหม่บอกว่าวางทรัพย์ณสำนักงานที่ดินจังหวัดได้แล้วนะครับถ้าชำระหนี้นะครับถ้าใกล้จะครบกำหนดเวลาชำระหนี้ในเวลาไทยอาจจะเหลือสัก1อาทิตย์2อาทิตย์อย่างนี้นะครับเราก็เอาเงินไปวางที่สำนักงานที่ดินได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับวางที่สำนักงานที่ดินที่ไหนก็ได้นะครับหรือที่รับจดทะเบียนก็ได้นะครับในกฎหมายใหม่ก็บอกไว้นะครับ แต่ถ้าเลยกำหนดเวลาไถ่ตามมาตรา 19 บอกว่าอะไรครับให้ผู้ขายฝากเนี่ย ส่งมอบทรัพย์สินตามสภาพที่เป็นอยู่ในเวลา ขายฝากนะครับหมายความว่าถ้าที่ดินเนี่ยมีในเรื่องของเกษตรกรรมพืชผลทำสวนทำไร่อยู่และปลูกข้าวอยู่นี่นะครับ ขายฝากที่ดินนะครับ ผู้ขายฝากไม่มีหน้าที่ที่ต้องมาตัดทำลายต้นไม้ที่หรือสวนที่ทำนะครับกฎหมายบอกว่าให้ขายฝากไปตามสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ และก็บอกว่าให้ผลิตผลเกษตรกรรมที่เป็นส่วนควบของที่ดินโดยปกติเนี่ยไม่ถือว่าเป็นส่วนควบและให้ เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายฝากนะครับและผู้ซื้อเนี่ยต้องยินยอมนะครับให้ผู้ขายฝากเนี่ยเข้าไปในที่ดินแม้ว่าจะครบกำหนดเวลาไถ่คือที่ดินเอาง่ายๆคือหลุด ขายฝากหลุดจากมือผู้ซื้อไปแล้วเลยกำหนดเวลาไถ่1ปีไปแล้วอย่างเงี้ยหลังจาก1ปีผู้ขายฝากก็มาเก็บ เข้าไปที่ดินขนย้ายทรัพย์สินหรือผลผลิต เกษตรกรรม ซึ่งเป็น ของผู้ขายฝากออกจากที่ดินได้ซึ่งกฎหมายเก่าเนี่ยก็จะไม่รองรับตรงนี้นะครับก็จบในเรื่องของการขายฝากนะครับ
สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายฟรีได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ท่านเห็นนะครับหรือท่านอยากจะสอบถามทางไลน์ทางกล่องข้อความ Facebook หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งหมายศาลทะเบียนสมรสสูติบัตรบุตรหรือเอกสารสัญญาพินัยกรรมหรือเอกสารเกี่ยวกับรถโฉนดที่ดินอะไรแบบนี้นะครับก็ส่งมาทางไลน์มาให้ทนายดูได้พอทนายดูเสร็จถ้าท่านอยากรู้ค่าใช้จ่ายก็จะบอกไปเลยนะครับว่าในทางไลน์ว่าท่านปรึกษามาเพราะว่าบางทีบางคดีเบื้องต้นเนี่ยคุยทางโทรศัพท์ไม่สามารถบอกค่าใช้จ่ายได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็ ให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทนายความวีรยุทธนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับปรึกษาฟรีครับ